สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ จะมาแนะนำ วิธีการเลี้ยง จิ้งหรีดหน้าหนาวนะครับ เนี่ยตามลักษณะที่เห็นนี่แหละครับจิ้งหรีด กำลังออกปีกเพิ่งจะขึ้นมาใหม่ครับแต่ แต่เนื่องด้วยเขาถูกอากาศหนาวครับ อากาศหนาวตอนนี้ประมาณสักสิบสามหรือสิบสี่องศาครับ เขาก็เลยไม่ไม่ค่อยขึ้นมากินอาหารเนี่ยสังเกตดูได้เลยครับ เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมอย่าตกใจนะครับ ผม ผมขอแนะนำว่าอย่าไม่ต้องตกใจครับเพราะว่า เอาอาหารกองไว้ได้เลยครับเนี่ย เนี่ยเอาอาหารกองไว้ลักษณะนี้เลยครับ กับน้ำสะอาดครับนี่ น้ำนี่ก็ต้องสะอาดนะครับเนี่ย น้ำสะอาดแล้วก็ น้ำเราก็ต้องเปลี่ยนทุกวันอาหารก็ต้องใหม่ครับ เนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องตกใจเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่า เขาจะอยู่ในช่อง อย่างที่เห็นนี่เลยครับ เขาจะอยู่ในช่องแผงไข่ครับ เดี๋ยวถึงเวลากลางคืนดึกๆเขาถึงเขาจะหนาวเขาจะขึ้นมากินเองครับ เขาจะขึ้นมากิน ตัวไหนที่อิ่มแล้วเขาก็จะลงไอ้ตัวไหนที่หิวเขาก็จะขึ้นมาเขาจะสลับปรับเปลี่ยนอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ ที่ ที่เขาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนี้ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าเขาหนาว ถ้าเขาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มแล้วเขาจะอุ่นไงครับ ในเมื่อเขาอุ่นเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนขึ้นมากินเรื่อยๆเรื่อยๆครับเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยจับได้แล้วนะครับเนี่ยลักษณะนี้ครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนน่ะจับได้ละ แต่นี่เป็นหน้าหนาวก็เลยยืดเวลาไปหน่อยครับ ผมว่าประมาณปีใหม่แล้วครับเนี่ย ลูกค้าไงก็ ถ้าสนใจยังไงก็รอก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเร่งไม่ได้จริงๆครับเย็นครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมสังเกตดูได้เลยครับเนี่ย ไม่ต้องตกใจเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ นี่ครับ นี่ บางถาดบางถาดมีไม่กี่ตัวเองครับ นี่อย่างกระถาดนี่มีเยอะอยู่ครับนี่ นี่ แต่ท่านผู้ชมเห็นเหมือนก็จะไม่ค่อยมีตัวนี่ ผม ผมเดาหรือกะไว้ว่าประมาณยี่สิบ ยี่สิบโลได้ครับต่อหลัง เนี่ยประมาณนี้เลยครับ เมื่อตอนแรกผมเลี้ยงใหม่ๆผมก็เอ๊ะทำไมจิ้งหรีดไม่มีเลยครับ ผมก็เลี้ยงด้วยประสบการณ์มาหลายปีนะครับเนาะ ผมก็เลย ทดลองมาเออมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ ว่าไม่ต้องตกใจเลยครับว่าจะมีน้ำพอครับ เนี่ยหน้าหนาวเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยขอให้น้ำสะอาดครับ น้ำสะอาดอาหารใหม่ เดี๋ยวถึงเวลาตอนดึกๆเขาขึ้นมากินเองครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นอาหารเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยเกลี้ยงเลยครับ ตอนเช้าเนี่ยเกลี้ยงเลยน้ำก็แห้งเลยนะครับนี่ และอีกแล้วผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่ครับผมขอแนะนำให้เอาสแลมตัวนี้ครับสแลมตัวนี้บังสแลมดำนะครับ บังอ้อมเลยครับอ้อมฟาร์มครับผมผมใช้ประมาณสี่ชั้นนะครับ สี่ชั้นนะ ขนาดสี่ชั้นก็อุณหภูมิก็ยัง อุณหภูมิก็ยัง เย็นๆอยู่ครับ เนี่ยครับ ใช้สแลมบังสี่ชั้นแล้วฝั่งไหนที่ลมเขาพัด พัดเข้าหาคือใช้ผ้ายางบังเลยครับ ผ้ายางที่มันลมเข้าไม่ได้ครับบังเลย บังเฉพาะฝั่งที่มีลมนะครับ ฝั่งทิศใต้ที่ไม่มีลมเนี่ยอย่าไปบังครับเพราะเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาจะไม่มีอากาศ ถ้าไม่มีอากาศเดี๋ยวเขาก็จะเลี้ยงแมงไม่ได้อีกครับ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ หากท่านผู้ชม สนใจหรือถูกใจก็ ช่วยคอมเมนต์หรือ แนะนำได้แล้วครับหรือว่า สนใจอยากจะติดต่อ โดยตรงกับผมก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ หรือจะให้เบอร์โทรผมไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับหรือ จะขอคำแนะนำ จะโทรติดต่อผมโดยตรงก็ได้ไลน์ครับเดี๋ยวผมจะให้ไลน์ไว้ครับ เนี่ยแล้วตามลักษณะนี้แหละครับไม่ต้องห่วงเลยครับ เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็ขึ้นมากินเองครับ หากชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ